ผม
ไปเดือนหนึ่ง
อ้าว วันนี้มี FC ดูใน YouTube แล้วก็ตามมาเอาเลย แกชอบ ผมถึงบอกว่าถ้ามาดูของจริงจะได้รู้ว่าสวยไม่สวย ก็พาพ่อที่เคยเล่นมาด้วย มาถึงแกบอกว่า โอ้ เยี่ยม <laughs> ใช้ได้เลยว่ะ <laughs> ใช้ได้เลย
เป็นเหตุผลเป็นอย่างที่ต้องใส่แท็บเล็ตเพราะเรื่องนี้
ใช้ได้เลย ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ นามสกุลผมคนบุรีรัมย์นี่แหละ ปิดการขายเรียบร้อย ให้คุณพ่อเอาไปใช้ มันๆ เฮงๆ เด้อ อ้าว เดี๋ยวค่อย ธ.ก.ส. เขาอนุมัติเมื่อไหร่เราค่อยมาว่ากัน
ผมเอาแล้ววะ
จ้ะ ผมเป็นยังค่ะ
ถ้า ธ.ก.ส. เขาคืออยากได้ของ ธ.ก.ส. ถ้าเอาเงินเขา เฮาก็บ่อยากเอาของเขา
เดี๋ยวคิดดอกมัน
เฮ้ย ถ้าเขาให้ก็เอาเลย
วันนี้มันอาทิตย์หนึ่งอะไรที่เขาไปเบิ่งอะ เบิ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเฮาฮู้จุดหมายปุ๊บก็คือ ธ.ก.ส. ปุ๊บ เฮาก็ มันก็เอาของเขาได้คือจังแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเอาของเขาซื่อๆ ก็บ่ได้ เฮาก็บ่กล้าเอา
ครับ ครับ
ต้องมีน้ำใจให้เขาแน่ เพราะว่าเงินแสนเขาบ่แม่นของเล่น แต่จับแค่แป๊บเดียวเขายังเอาร้อยละ 2 บาทเนาะ เจ็ดสมัย
เฮ้ย เขาพี่น้องกันบ่เป็นขนาดนั้น
อันนี้หลานเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกค่ะ ถ้าเบิ่ง
ยืมก่อนบ่ต้องมีดอก
ยืมแป๊บเดียว
ลูกเขยเพิ่นยังมีเงิน แต่ว่าบ่กล้าขอนำลูกสาว
เอ้ย
โอ้ย ขอแป๊บเดียว เดี๋ยวปีนี้ก็ได้คืนแล้วเนาะ
เดี๋ยวดูแผ่นเพจไว้ก่อน เออ นี่ผมจะถ่ายตัวนี้ไว้ มันจะเป็นนัมเบอร์ของมัน เดี๋ยวว่าตอนมาเอารถไม่ใช่เบอร์นี้เด้อ
อ่ะ เฮ็ดสัญญาบ่นี่ มัดจำล่ะ เฮ็ดให้เพิ่นแน่
เออ
ได้ ได้ค่ะ
จ้ะ
ไม่มีปัญหา
เฮ็ด อันก็เขียนให้ซื่อๆ นี่ล่ะ
จ้า
ไม่ได้เอาสัญญามาบ่เนี่ย
สัญญาเนี่ยต้องกลับไปที่บ้าน